สวัสดีค่ะทุกคน
คุณคิดว่าเงินหรือคนที่เรารัก สิ่งไหนสำคัญกว่ากันคะ
ถ้าใครแบบเอออยากปลูกบ้านเพิ่มอย่างเงี้ย ถือว่าเหมาะสมมากๆเลย
สวัสดีค่ะทุกคน บิวจาก Gant Property นะคะ จากคำถามที่ให้เลือกไป ทุกคนคงสงสัยว่า เกี่ยวอะไรกับบ้านที่บิวจะพามาดูวันนี้ ต้องบอกก่อนเลยว่าเจ้าของบ้านหลังนี้เขาใส่ใจเรื่องความปลอดภัยมากๆเลยค่ะ มีการติดมุ้งลวดนิรภัยรอบบ้าน ที่ใช้มีดก็กรีดไม่ได้ นอกจากนี้ยังมีการต่อเติมด้วยเสาไมโครพายอีกนะ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับคนในครอบครัวค่ะ ที่นี่คือหมู่บ้านราชพฤกษ์รามคำแหงสุวินทวงศ์ค่ะ บ้านหลังนี้อยู่หลังริม เป็นต้นหมู่บ้านด้วยนะ แต่มีความเงียบสงบมากๆเลยนะคะ ปกติหลังอื่นจะมีพื้นที่อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ตารางเมตร แต่ที่นี่มีพื้นที่ใช้สอยมากถึง สองร้อยยี่สิบ ตารางเมตรค่ะ เนื้อที่ดิน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ตารางวา มี สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สามารถจอดรถได้ถึง สี่ คัน หนึ่ง ห้องนั่งเล่นนะคะ
พื้นที่บ้านอะมันกว้างเนอะเขาตั้งใจจะทำทุกๆจุดใส่ใจทุก detail เลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวบ้านกันดีกว่า ตรงนี้นะคะทางเข้าบ้านเนี่ยเป็นทิศตะวันตกเฉียงใต้ ซึ่งทิศนี้เนี่ยจะลมโลมากๆ คนที่อยู่ในสุขภาพดีด้วยนะ ถ้าเรามองเรื่องบ้านแล้วมีความปลอดภัยเนอะเราก็จะมองว่าอยากได้บ้านที่ต้องมีเหล็กดัด เวลาโจรหรืออะไรบุกรุกเข้าบ้านเงี้ยมันก็กันได้ระดับหนึ่ง และสิ่งนี้ก็คือนวัตกรรมใหม่เลยนะคะ มันก็คือมุ้งลวดนิรภัยได้ทั้งความสวยแล้วก็ความปลอดภัย และที่สำคัญทุกคนเหล็กดัดอ่ะมันเข้าแล้วเวลาเกิดเรื่องอะไรขึ้นมามันหนีออกไม่ได้ แต่ที่นี่สามารถทำได้นะคะ มันสามารถแบบออกได้ง่าย ๆ เลย และสามารถปิดได้ง่าย ๆ เหมือนกัน เข้ามาอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเราก็ล็อกคนที่อยู่ข้างนอกก็เข้าไม่ได้แล้วนะ แต่ถ้าสมมติเราจะออกเราก็แค่กดแล้วก็คือออกมาได้เลย
คุณสมบัติของมุ้งลวดนิรภัยคือ กรีดไม่ได้ตัดไม่ขาด ตัดไม่ขาด
เดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวบ้านกันดีกว่า มีอะไรได้ว้าวเยอะกว่านี้ค่ะ และตรงนี้ก็คือห้องรับแขกของบ้านนะคะ ตรงเนี้ยโปร่งโล่งสบายตามาก เพดานเนี่ยสูง สาม เมตรเลยนะคะ ให้ความรู้สึกว่าโล่งโปร่งมากๆ ที่นี่มีห้องใต้บันไดด้วย ข้างบนนี้นะคะมี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำค่ะ เดี๋ยวบิวจะพาเข้าไปดูนะ และนี่ก็คือห้อง Master Bedroom นะ พื้นที่ตรงเนี้ยกว้างพอที่จะวางเตียง king size เลยค่ะและตรงนี้นะคะมันก็คือมุ้งลวดนิรภัยเนอะเราสามารถออกไปใช้ชีวิตได้จริงๆอ่ะบรรยากาศดีมาก มองเห็นต้นลำสำที่เราปลูกไว้ได้ และอยากจะ present ก็คือบ้านหลังนี้นะคะ เขาติดฟิล์มให้ทางบ้านด้วย ไปดูโซน walk-in closet กันดีกว่าค่ะ ตรงนี้นะคะก็เป็นโซนแต่งตัวที่หลาย ๆ คนน่าจะชอบ สิ่งที่บิวรู้สึกประทับใจอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือซุปเปอร์ตู้เสื้อผ้าใหญ่มาก เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกัน ห้องน้ำเขาอะทำไว้ดีมากเลยนะทุกคน มันแบ่งสัดส่วนสามารถเก็บอุปกรณ์ต่างๆ ได้ด้วย เดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปกันดีกว่า และนี่ก็เป็นห้องนอนที่สองของบ้านหลังนี้นะคะ ด้วยความที่บ้านหลังเนี้ย ceiling เนี่ยจะสูง สองจุดเก้า เมตร และตรงนี้ก็เป็นจุดหน้าต่างที่เป็นแนวสูง ถือว่าวิวอ่ะดีไม่แพ้ห้อง master เลยค่ะ เวลาที่เราอยู่กับหน้าต่างที่แบบทรงสูงแบบเนี้ยมันจะทำให้ห้องดูโปร่งดูโล่งดูสบายตา แล้วด้วยความที่เพดานห้องนี้ก็สูงอยู่แล้ว ก็เลยเพิ่มความสวยงามให้กับห้องนี้ไปอีก โอ้นี่ก็เป็นมุ้งลวดนิรภัยอีกแล้วนะ นี่ทุกคนวิวเขียวแบบเขียวขจีมากเวลาเราปวดหัว blank งานอย่างเงี้ยทำงานใช่ไหมกลับมาปุ๊บแค่แบบตื่นเช้าขึ้นมามองวิวแค่เนี้ยเราก็แบบมี energy ในการไปทำงานต่อแล้วทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องครัวกัน ตรงนี้ก็คือประตูนิรภัยของก่อนที่จะเข้าไปในห้องครัวนะคะ ซึ่งเขาทำไว้ดีมากๆเลยทุกคน คือมันแข็งแรงมากเลยนะ นอกจากจะมีครัวฝรั่งกว้างมากๆแล้ว มันต้องมีครัวไทยแน่นอนแล้วเขาต่อเติมเพิ่มหนักมากแล้วสวยมากๆ บ้านหลังเนี้ยต่อเติมไว้เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้เนี่ยเป็นเสาเข็ม micropile ไม่ต้องกลัวว่าอาคารจะทรุดตัว ให้ความรู้นิดหนึ่งเสาเข็ม micropile เนี่ยมันใช้สำหรับอาคารที่แบบทรุดตัวเนื้อไว้ซ่อมไว้ต่อเติมไว้สำหรับการปรับปรุงโรงงาน ซึ่งมันทำสำหรับเรื่องใหญ่ ๆ และมีราคาที่สูงมากๆ จุดนี้นะคะ สามารถเชื่อมออกไปที่ลานจอดรถได้ด้วยเนอะเวลาเราไปข้างนอกมาแล้วแบบช้อปปิ้งเราก็สามารถหยิบของเข้ามาเก็บไว้ในครัวได้ไม่ต้องผ่านห้องรับแขกอุ้ยตรงนี้เป็นสวนค่ะ สามารถแบบปลูกผักสวนครัวได้ด้วยนะ ตรงนี้เป็นโซนซักล้างที่อยู่ด้านหลังบ้านเนอะไม่ต้องกลัวว่าแบบภายนอกจะเห็น เพราะว่ามันถูกกันไว้แล้วก็แบบเป็นสัดเป็นส่วนที่ดีมากๆเลยค่ะ นี่คือต้นตะลิงปิงยังไม่พอเขาปลูกกล้วยไว้ที่แบบเก็บไม่ทัน ตรงนี้เป็นเชอร์รี่ไทย ซึ่งบรรยากาศตรงนี้ดีมากๆ เพราะมันเป็นธรรมชาติ มีแบบนกมาตลอดเลย มะม่วงน้ำดอกไม้ ตรงกลางนะคะ เป็นมะม่วงสามฤดู แล้วก็ตรงนู้นอีก เป็นมะม่วงอกล่องอ่ะ นี่แบบบ้านสวนอย่างแท้จริง ตรงนี้ตอบโจทย์สำหรับคนชอบอยู่บ้านอย่างแท้จริงเลยนะคะ เพราะอะไรถึงต้องเป็นบ้านหลังนี้คะ
ตอนแรกที่เราตั้งใจว่าจะสร้างครอบครัวกับแฟนนะครับ เราก็มีแนวคิดที่ว่าจะต้อง หนึ่งทำเลดี มีความเป็นส่วนตัว และอันดับ สอง คือเรื่องของความปลอดภัย คือเคมีหลักปรัชญาว่าต่อให้เรามีบ้านที่ราคากี่สิบล้านก็แล้วแต่ แต่มันไม่มีความปลอดภัยกับคนที่เรารัก มันจะไม่มีความหมาย เพราะฉะนั้นเคนต้องจัดเต็มเลยเรื่องความปลอดภัย หนึ่งเข้ามาจะต้องเจอกับรั้วก่อน รั้วเฟนเซอร์ที่สูงประมาณเกือบสามเมตร แต่เท่านั้นยังไม่พอ เคนก็จัดการที่จะเสริมรั้วลูกศรให้เรียบร้อย แต่ที่แบบว่าเป็นความภูมิใจของเคนเลยก็คือเรื่องของมุ้งลวดนิรภัย เป็นนวัตกรรมของยุโรป ความแข็งแรงสวยงาม กันได้ทั้งยุง กันได้ทั้งโจร กรีดไม่ได้ ตัดไม่ขาด คือถ้าจะทำลายนี่ยากมาก คือเราจะติดทั้งหลังเลย จ่ายไป ห้าแสน ปกติในตัวบ้านจะมีครัวฝรั่งอยู่แล้ว แต่ว่าเขาไม่พอเขาต้องการเสริมครัวไทย เนื่องจากว่าเขากลัวดินจะทรุด เขาเลยแบบตอกเสาเข็มไมโครพาย เพราะฉะนั้นเฉพาะส่วนที่เราเสริมขึ้นมาเนี่ยทั้งมุ้งลวดนิรภัยติดทั้งหลังทุกมิติ
เยอะมาก
แล้วก็ครัวไทย สองอย่างนี้จ่ายไปประมาณล้านห้า
สำหรับใครที่สนใจบ้านหลังนี้นะคะ ก็โทรหาบิวได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ บ้านหลังนี้รอให้คุณเป็นเจ้าของอยู่นะ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไปนะ วันนี้บิวไปแล้ว บ๊ายบาย